Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ค่ะอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้เฌอเบ็ททำเล็บให้ออมเล็ตอยู่
ทำเล็บอะไร
เนี่ย
ทำที่นี่นะ มีอุปกรณ์เหรอ
ใช่มีอุปกรณ์
ไหนเรามาดูกันนะเขาทำจริงหรือเปล่าอุ้ยใช้อะไรอ่ะโหนิ้วออมเล็ตเรียวยาวขนาดนี้
น้องทำ
อืมทำไมเป็นสีเขียวสีเดียวเองอ่ะเฌอเบ็ท
เดี๋ยวจะทำ
อะไรนี่สีเหลือง
อุ้ยนิ้วออมเล็ตเรียวยาวมากเลยค่ะ
แล้วก็สีฟ้า
น้องทำให้เออ
ออมเล็ตชอบเหรอ
น้องทำให้ลูกไม่ได้ชอบแต่น้องจะทำไง
นี่น้องทำนานไหมอ่ะ
แต่น้องไม่อยากทำในมือน้อง
ใช้เวลาทำนานไหม
เออไม่ไม่นาน
รอนิดหน่อย
ไม่นานเหรอทำกันสองคนเหรอ โอ้ยทำกันสองคน
อ่อนหน่อย
สีม่วง
สีม่วง สีม่วงก็มาค่ะทุกคน
สีม่วงสวย
ใครบอกเฌอเบ็ทให้ทำเล็บแบบนี้อ่ะ
พี่อเมด
เฌอเบ็ทโตขึ้นเฌอเบ็ทอยากจะเป็นช่างทำเล็บเหรอ ยากเข้าตูดแน่เลย อ่ะถอดแมสให้หน่อยค่ะน้องเฌอเบ็ท
มามาไปดูด้วยกันเลย
แม่อูไม่อยากให้หลุดนะ ดูน้องทำไม่อยากให้หลุดต้องติดอะ
ไม่ ไม่อยากให้หลุดด้วยเอาเทปกาวที่ไหนมาทำ
เทปกาวลูกไง
โอ้สวยดีนะออมเล็ตจริงๆมันก็สวยดีนะดูนิ้วออมเล็ตเรียวยาวเลย
ลูกซื้อมาสิบบาท เออ แม่อูแม่อูดูจากปกตินะ อันนี้นะ
เออแล้วเฌอเบ็ทอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
เฌอเบ็ทใครทำหมวกให้อ่ะลูก
เออหนูทำเอง
สีชมพูไปแล้วนะ
หนูทำเอง
นี่นะเฌอเบ็ทกำลังทำให้นะ
สีฟ้าดิ
สีฟ้ามันอ่อนอะ
ไม่เป็นไรก็ลงได้
เก่งจังเลยอ่ะ ใครเป็นคนคิดอ่ะ
น้องกับ
ใครเป็นคนคิดออมเล็ต
เชเบตค่ะ
เฌอเบ็ทคิดเหรอเฮ้ยเฌอเบ็ทเก่งจังเลยอ่ะ
แม่โอ้เดี๋ยวหนูทำเล็บให้
ไม่อยากเชื่อเลย ทำให้ใคร
ทำให้แม่โอ
แม่โอ้
ไม่เอาค่ะลูกไม่เอา ขอขออนุญาตผ่านได้ไหมอ่ะ อย่างนี้จะเกาหัวได้ไงอ่ะลูกฮะ
ก็ใช้เล็บเกาไงแม่โอ
ไหนลองเกาหัวให้ดูก่อนเลยไหนหน้าทางนี้ เกาได้ไหมลองเกาหัวเกาอ่ะเกาแขนแม่อูก่อนเลยว้ายเจ็บโอ้ยเจ็บ
เกาไม่ได้ ไอ้นี่มาแม่โอ
โอ้ยสวยนะ สวยดูนะ
แป๊บนึง
มีอะไรคะ มีอะไร มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก
แป๊บนึงนะแม่อู
หนูมีของ หนูทำหนูบาดิบเอง
คืออะไรคะ ใช่เหรอ
มิดบวยวาดรูปแล้วหนูจะบาสีเอง
อ่าเราขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้มามาเอาเชือกออกให้หน่อย
ไหนให้ออมเล็ตแกะเฌอเบ็ทแกะออกมาเลย
เก็บไม่เป็น
ฉีกเลยใช่ไหมฉีกเลย
อาออมเล็ตใช้มือที่ออมเล็ตทำเล็บแกะให้น้องหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเล็บเสียนะออมเล็ตนะทำดีๆเลย <laughs> คิดว่าจะเอาออกไหมเล็บอันเนี้ยออมเล็ตฮะ จริงเหรอ
หนูจะคัดให้แม่อู
ไหนมีอะไรบ้าง ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหม
อันนี้มันคือที่ทำไมหนู
โอ
ดูระบาย้
ย แล้วมีอะไรอีก
แล้วรู้นะ
มีอะไรอีก
คนใส่เล็บ
เออ
ก็เอาไว้ห้อย
สวยอยู่นะออมเล็ต
เอาไว้ห้อย เอาไว้ห้อย
ห้อยอะไรคะ
ให้กระเป๋า
เอาห้อยหัวออมเล็ตก่อนเดี๋ยว
วันนี้เราจะแต่งหน้าให้ออมเล็ตนะคะ
ขอดูหน่อย นี่ มีต่างหูด้วยนะคะ
เราไม่ไหวแล้ว
ขอดูหน่อยนะคะ นี่ต่างหูลาย
เฮ
ลายอะไรคะ
้ยเอ้ย
ลายลาย ลายอะไรคะ
ถามน้องเลยถามน้องเรา
เฌอเบ็ททำอะไร พี่เขาถามว่าออมเล็ตทำอะไร
ทำตรงหูทำตัง
ให้มา
ทำต่างหูเหรอ
น้องทำให้
ต่างหูออมเล็ตสวยมากเลยนะคะวันนี้ออมเล็ตแต่งตัวแต่งหน้าทำเล็บได้สวยมากเลย
เหนื่อยใจ
สวยไหม สวยไหมคะ
พี่แพทอาจจะเข้า
น้องนะ
พี่ออมเล็ตทำสวยไหม
ไส้นะคะ
ออมเล็ตทำสวยไหมลูก
น้องทำน้องทำ
น้องทำน้องทำ
นี่แบบกุ้งไงที่เขาเอาหัวกุ้งมาใส่อ่ะที่มันเป็น
เล็บอะไรอ่ะ
<laughs>
เล็บอะไรอ่ะ น่ากลัว
น่ากลัว มีคนบอกน่ากลัวเฌอเบ็ท
มาม่ามีอีกนะ
ฮะ
มีอีกนะ
นี่ออมเล็ตทำอย่างนี้เลยไอ้ที่มันเป็นหัวกุ้งอ่ะ
เดต้า เอ็นเธออยากจะโดน
ที่เขาเอาหัวกุ้งมาใส่ตรงเล็บอ่ะ
เอาไง
โอเค
ที่เขาเอาหัว
อะไรอ่ะ
อะไรอะแบบไหนอะ
ไปเถอะยังเพิ่งกลับบ้าน
ฮะ
สวัสดีครับ
มามาค่ะ
อ่ะ
เอ๊ะหนูระบายสวยได้สามคะแนน
อุ้ยทำไมเก่งจัง
หนูระบายสวยได้สามคะแนน
เหรอทำไมเก่งจัง
อันนี้ได้สาม
เห
ถ้า
คะแนน
รอ
มีความคิดสร้างสรรค์
อันนี้สองคะแนน
จะใน ในขณะที่เฌอเบ็ทได้สามคะแนนเพื่อนได้ห้าคะแนนนะคะ
อันนี้ได้สามคะแนน
ตาตา
ใช่ไหม
ไม่ มัน
มามามา
มันไม่เกิน มันไม่
มามาลูกอยู่โรงเรียนหมา
มันมี มันไม่เกินฝา
เหรอ เหมือนเลยเหมือนไหม
เอาเม็ด ลูกอยู่โรงเรียนหมา
ทำท่าหน่อยเอาเลยทำท่าหน่อยอ่ะทุกคนทำท่านี้ให้แม่อูดูหน่อยเร็ว
เออ
เฮ้ยคนนี้เหมือนอ้าวเหมือนเหมือนเหมือน เหมือน
ไปเล่นด้วยไหม
เหมือนอะ
ไปเล่นด้วยไหม
อุ้ยเพื่อนเจอเบ็ดนะ
ได้ครับ ได้ครับเฌอเบ็ทเพื่อนมาแล้ว
โรงเรียนหมาพี่เป็นอยู่โรงเรียนหมา
อ่ะโอเคปิดคลิปให้หน่อยค่ะออมเล็ตสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ทำเล็บ แล้วก็ทำต่างหูให้ออมเล็ตนะคะเลิศมากเลยนะ
เลิศ หนูเลิศหนูเชิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ เพราะว่าเล็บสเลเล็บสเลมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ